มาดูข่าวนี้กันบ้างนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมที่นิยมการบันทึกรายรับรายจ่ายรวมถึงคนที่ใช้เงินเป็นอย่างคุณนิสาการจะต้องชอบแน่ๆเพราะว่าเขามีเรื่องของโปรแกรมบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นแอปพลิเคชันแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ซึ่งชนะการประกวดด้านของการสร้างเสริมสุขภาพ โดยสสสเขาร่วมกับ Google นะคะในการพัฒนาขึ้นเป็นแอปพลิเคชัน ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน และเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนต้องนำไปใช้ด้วยไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
โปรแกรมบันทึกรายรับรายจ่ายหรือ Plant Money ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดการพัฒนาแอปพลิเคชันด้านการสร้างเสริมสุขภาพ นายพิชยะศรีฟ้าตัวแทนผู้ประดิษฐ์ระบุว่า โปรแกรมการบันทึกรายรับรายจ่ายนั้น จะช่วยให้เราสามารถบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละวันได้ โดยจะต้องวางแผนการออมเงิน ซึ่งในแอปพลิเคชันนี้จะเปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ ส่วนการออมเงินเสมือนการรดน้ำต้นไม้ เพื่อเป็นแรงจูงใจในการออมเงิน และจะต้องยึดเสมอว่าต้องใช้เงินอย่างมีวินัย
เรื่องเงินเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของทุกๆเรื่องของปัญหาของสังคม ถ้าเกิดคนเรามีคุณภาพชีวิตที่ดี ก็สามารถแบ่งปันให้คนอื่น หรือว่าช่วยให้สังคมเนี่ยดีขึ้นหลายๆหลายๆด้าน อย่างเช่น มีการวางแผนทางการเงินเอาไว้เนี่ยยามเกษียณแล้วก็ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
การจัดการประกวดพัฒนาแอปพลิเคชันนี้เป็นการจัดขึ้นครั้งแรก ถือเป็นการนำร่องด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างเสริมสุขภาพ โดยสำนักงานกองทุนการสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ร่วมมือกับบริษัท Google Thailand ในการสนับสนุนทีมที่ชนะเลิศ ให้สามารถพัฒนาระบบแอปพลิเคชัน เพื่อใช้ได้จริง และสามารถทำจำหน่ายบนมือถือได้
ว่าเรากำลังสร้างคนเนี่ยทรัพยากรมนุษย์ซึ่งเป็นน้องๆของคนไทยเราเนี่ยเนาะเยาวชนไทยเนี่ยให้เริ่มมีแนวคิดพวกนี้เพื่อเขาจะสามารถไปต่อยอดได้วันนึง
แม้แอปพลิเคชัน Plant Money จะยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาที่จะให้สามารถใช้ได้จริง แต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีสามารถควบคู่ไปกับการสร้างสุขภาวะที่ดีในการดูแลสุขภาพ ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นในการพัฒนาบุคลากร ที่จะช่วยส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยในยุคเทคโนโลยี